กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพามากันนักจู่โจมกันนะครับพอดีบ้านผมโดนปล้นนะทุกคน ผมเพิ่งไปปล้นมานะทุกคนแต่ว่าไม่ได้อะไรดีๆเลยก็เลยปล่อยให้นักจู่โจมบุกเลยนะครับโอเคนี่ตอนนี้น่าจะมาถึงบ้านเราแล้วนะครับ ถ้ามันถึงเวลาแล้วให้เราออกไปข้างนอกก่อนนะครับผมมันถึงจะเจอนะครับผมนี่ ตอนนี้กดซ่อมบ้านไม่ได้แล้วครับ โอเค อันนี้ก็ปล่อยไปก่อนครับผม นี่ไง ใส่ชุดสวัสดมาด้วยนะทุกคน ชุดสวัสดแล้วก็ถือ VSS ด้วยนะครับ โอเค อันนี้เราก็ปล่อยให้เขาบุกไปก่อน แล้วก็นี่ครับ สบายใจครับผม นี่เติมโต๊ะเติมอะไรไปพลางๆก่อนนะครับผม โอเค ถ่านหมด เติมถ่านครับผม ตอนนี้ก็กดอะไรไม่ได้ครับผม นี่ไง อันนี้กดได้แล้ว นี่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นี่ โอ้โห พังบ้านเราใหญ่เลยทุกคน รู้ไหมว่าบานหนึ่งมันซ่อมยากนะทุกคน นี่ เราจะปิดทางแบบนี้เลย นี่ แบบนี้ โอ้โห มันเดินผ่านเข้าไปแบบนั้นเลยวะ โอเค อีก2ตัวไม่เดินเข้าไป โอเค ปิดเลยแล้วกัน มา จากประสบการณ์รอบก่อนที่ผมผ่านมานะครับผม ผมว่านะ ผมปิดประตูทางออกด้วยดีกว่าทุกคน รอบก่อนมันออกประตูทางออกนี่ วันนี้เอง เราจะปิดไว้เลยครับผม อันนี้กั้นไว้ก่อน นี่ทำ2ชั้น นี่ไง ค้นของสบายใจไหมล่ะ ค้นของสบายใจไหมล่ะ ค้นไปเลย ค้นไปเลย ได้ของดี ได้ของดี โอ้โห กล่องนี้ ว่าไง โอ้โห ปืนเต็มเลย ได้ของดี ได้ของดี เขาว่ามางี้นะครับ นักจู่โจม โอ้โห พังใหญ่เลย โอ้โห กล่องนั้นไม่พอหรอ กล่องนี้ด้วยเหรอ กล่องนี้ยิ่งหนักใหญ่ สุดยอดไปเลย อุ้ย ทุบตรงนี้ทิ้งไปก่อนครับผม ผมว่าให้เพื่อนเขาเดินเข้ามาข้างในด้วยดีกว่า ไม่เดินมาด้วย ไม่สนใจเราแล้วทุกคน เขาได้ของดีแล้วครับ เขายังไม่ไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขายังอยู่ข้างในนะทุกคน นี่กำปั้นชกเลย โอเค เขาน่าจะออกมาไม่ได้ครับผม เขาน่าจะอยู่ข้างในแล้ว กั้นตรงนี้ไว้ กั้นประตูครับผม นี่ ว่าแต่ไม่ได้นี่หว่า เราจะออกไงวะเนี่ย แป๊บนึงเราต้องออกไปก่อนครับ ยังไงเขาก็ออกมาไม่ได้ครับผม เพราะว่าเพื่อนเขาอยู่ข้างในนะทุกคน อีก2ตัวนี้มันเหมือนกับจะบั๊กไปแล้ว นี่ชกไปก่อน เล่นผิดหลังแล้วน้อง รอบก่อนนายรอดไปได้แบบฉิวเฉียดใช่ไหมล่ะ รอบเนี้ยเรามีบทเรียนแล้ว แล้วไม่ให้นายรอดไปง่ายๆหรอกเพื่อนเอ๋ย นี่มาดูของกันนะครับ โอ้โห ดูดิ <laughs> มีแต่ปืนพังๆนะทุกคน นี่ไง ส่วนมากของข้างนอกเนี้ยมีแต่ของผมเอาไว้สำหรับรอซ่อมนะครับ ไม้กอล์ฟมาหวดดีกว่าทุกคน อันนี้ก็เป็นกล่องพลาสติกนะครับผม นี่เต็มกล่องเลย อันนี้เก็บของคืนก่อนครับผม โดนบ้านโดนระเบิดนี้ผมเบื่อตรงที่ว่าต้องหาของมาซ่อมนี่แหละทุกคน จะทำไงได้ครับผม ถ้าเราเอาของให้นักจู่โจมไปตลอด มันก็จะให้บ้านหลังไม่ดีเรามานะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดแบบนี้ครับผม ผมก็เลยลองลดดูเนี่ย ตอนนี้ลดลงมาได้ น่าจะประมาณ10กว่าแต้มแล้วนะทุกคน จาก200แต้มอะ ได้ทีละ2ทีละ2ใช่ไหมล่ะ ก็ค่อยสะสมไปครับผม รอบที่กันทันบ้าง บางรอบก็กันไม่ทันครับผม โอเคมาเตรียมของสำหรับการฆ่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ให้เราตีไปถึง58ต่ำกว่า50นะครับผม นี่เราก็โยนระเบิดไปเลย ทิ้งไว้แบบนี้ มาไกลเกินเดี๋ยวภาพไม่ถึงนะครับ เอาทำไมไม่ติด เอาระเบิดไม่ไปนี่หว่า เอามาอีกทีนึงครับผม โอเคนี่แบบนี้ โอ้โห ของเต็มตัวเลยดิ ว่าแต่ของมันหรือของเราวะเนี่ย สรุปเนี่ย หรือว่าเป็นของเราอะทุกคน มันไม่เหมือนสมัยแรกนะทุกคน ถ้าสมัยแรกได้ VS ด้วยนะทุกคน VS แล้วก็ชุดสวัสด3ชุดอย่างเงี้ยครับทุกคน แต่ทุกวันนี้เหมือนมันจะไม่ drop แล้วนะ มาดูเนี่ย2ตัวนี้จะเห็นชัดที่สุดละ โอเค ต่ำกว่า50โยนไป ทิ้งไว้ โอเค แบบนี้ แล้วยิงไม่ตายนะทุกคน เนี่ย ยิงไปถึง ถ้าต่ำกว่า50เนี่ย เห็นป่ะ มันจะเด้งเลือดกลับมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไม้กอล์ฟตี ให้มันเหลือ นี่ เท่านี้พอครับผม แล้วก็ใช้ระเบิด ฆ่าเพื่ออะไร ฆ่าเอาความสะใจนี่แหละครับผม <laughs> นี่ เป็นไงล่ะ ก็บอกแล้วว่าเล่นผิดหลังแล้วเพื่อน นี่ครับ ไม่ drop อะไรเลย เข้าใจ ได้รองเท้ามาคู่หนึ่ง รองเท้าเราหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค ต่อนี้ก็เป็นการสร้างบ้านกลับคืนที่เดิมแล้วครับผม ประตูนี่เสียเยอะนะเนี่ย เอาจริงๆ สร้างประตูแต่ละบานนะครับ เสียของเยอะมากเลย ของเต็มตัวนี่น่าจะเป็นของเรามั้งเนี่ยครับ ผมดูจากทรงแล้ว น่าจะไม่ใช่ของ นักจู่โจมอะทุกคน ชุดผมพังไปด้วยนะนิดนึงด้วย โอเคเอาของสำหรับกล่องนี้ผมจะเอาไว้สำหรับล่อผู้เล่นต่างๆที่จะมาปล้นนะครับผมบอทต่างๆที่จะมาปล้นนะทุกคนคือเขาจะเข้าไปหยิบของในบ้านเราไม่ได้เราต้องเอาของมาวางไว้แบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะอะไรคือถ้าสมมุติ มีบอทเข้ามาเก็บของจากตรงนี้ไปแล้วเขากลับไปที่บ้านเขาใช่ไหมแล้วเราจะเจอบ้านหลังที่เขากลับไปครับทุกคน นั่นแหละ เหมือนกล่องเอาง่ายๆกล่องล่อซื้อครับผม <laughs> แล้วเราก็จะไปขนของจากบ้านเขามาอีกรอบนึงนะทุกคนแต่ถ้าบางรอบมันก็ ไม่มีใครมาปล้นนะครับมันก็จะอยู่แบบนี้เลยทุกคน โอเคจัดของกลับที่เดิมก่อนครับ น่าจะเป็นชุดผมแล้วแหละ2ชุดเนี่ยทุกคนแต่ว่าหยิบมาจากกล่องไหนไม่รู้ ท่อแป๊บนี้ก็ของผมที่คราฟไว้สำหรับจะลงบังเกอร์นั่นแหละ หยิบไป2ชุดเลยนี่หว่า กล่องนี้หรือเปล่านี่ไง นี่ของมันหายไปครับผม ปกติกล่องมันจะเต็มนี่ไงแล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับถ้าใครจะไปทำ quest ปล้นบ้านต่อนี่ไง นี่ไงดีกันครับผม <laughs> เมื่อกี้เราขอโทษนะที่เราระเบิดนายไปนะเพื่อนเลย ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมละ อุ้ยตรงนี้ยังไม่ได้ซ่อมเลยนี่หว่าครับ ต้องไปค้นออกก่อนนะครับถ้าเรากดลบทิ้งเลยเนี่ยทุกคนคือของในเนี้ยเราจะไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมค้นให้ดู นี่เห็นปะมันจะมีหิน11แล้วก็ไม้โอ๊กอีก6นะครับผม ได้กลับมาคืนมาครึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งด้วยแต่ก็ได้ครับผม นี่10 6หายไป4แผ่นนี่หว่าทุกคน มันจะหายไป4ได้กลับมา6นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆอันนี้ลบทิ้งไปก่อนครับผมลบ โอเค แล้วมาดู quest กันดีกว่าครับว่ามาอย่างนี่ไงสวัสดีเพื่อนเราขอโทษนะเมื่อกี้เนี่ยเรานายจำเราไม่ได้ใช่ไหม นี่เราก็ทำ quest ตรงนี้นะครับให้ผ่านแล้วเราก็กลับไปปล้นได้อีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ